ไอขีดขีดฟ้าฟ้าอันนี้นะครับ พี่เอาไว้เพื่อที่จะป้องกันการดูนะครับ
Ten seconds remaining.
การดูว่าเลือกมาเป็น spell อะไรฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่ไงเห็นไหมมันมันจะปิดเอาไว้ปิด spell เอาไว้ทำให้เขาไม่รู้นะครับว่าว่าใครเล่นตำแหน่งอะไรนะฮะแล้วก็เอ่อใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นี่สามารถกดให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับโอเคเรามาไล่ชื่อกันนิดนึงนะครับ
To Arena of Valor.
เริ่มจากแฟนเขาเราห่วง นะครับลิกเตอร์นะสวัสดีเราชื่อซานครับเคนนักสำรวจนะครับตีมี่นะครับ MANAกำลังร้องไห้ครับ
Get ready. Five seconds.
เอ่อซาต้าครับ Kirito ครับ วิปครับ SoRRY ซิลิก้าฟาร์มครับผม รู้จักกูไหมเนี่ยฟอเรนติโนครับพลอยแฟนนัมจูเออวันเดอร์วูแมนโรมิงครับออริจินอลอาร์จิวครับเรื่องมันจะมาเป็นไวโอเลตครับไม่เล่นไม่เล่น mage แล้วนะสลับตำแหน่งกับร่องนมที่บาดใจครับตานี้มาเล่นเป็นแลนนะซินเดอเรลล่าครับ ฟาร์มครับผม jungle เวเลสครับผม แยกย้ายเข้าเลนดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะสำหรับตานี้ยังไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไรอะเอาตรงนี้มีดูเหมือนจะมาเวทนิดนึงหรือเปล่าพลอยแฟนน้ำจูลองมาเช็คเจาะแจ๊เจาะแจ๊กันหน่อยฮะ ยังมี skill โอ้ยนี่ฮะเรียบร้อยครับและมีความสามารถอย่างนี้ครับในการ poke skill burst damage ทำให้สามารถเก็บ creep ตัวเล็กไปได้ครับหนึ่งตัวฮะ การเวทอาจจะสำคัญมากนะครับสำหรับตานี้เพราะว่ามัน boost เงินได้เร็วมากจริงๆครับสำหรับตีมี่ของเขาถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับ เพิ่มเพิ่มตังค์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ดึงมาตรงนี้ครับโอ้โหเวไปได้ถึงสองตัวแล้วสำหรับทีมสีแดงครับ ถึงลด passive นะครับ boost ตังจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังถือว่าโกงอยู่ดีนะ มันยังโอ้โหตรงนี้ได้งัดมาตรงนี้ลิเทอรี่เอทออกไปก่อนนะสวัสดีเราชื่อซาเนี่ยโอ้ได้ต่อยไปฮะ เดินสี่แล้วฮะจังหวะนี้ครับสำหรับแฟนเขาเราเป็นห่วงจะพยายามมาเวทด้วยหรือเปล่าตรงนี้เวลสี่แล้วเหมือนกันครับสำหรับซินเดอเรลล่าครับจะลองเอาสักทีหรือไม่เอาครับเรียบร้อย first blood เป็นของ MANA เราร้องไห้ไปเรียบร้อยครับเวนอมโดดเข้าไปโอ้ยสวยงามรวดได้สอง สาม สี่ สี่ตัวจริงๆโอ้ยตรงนี้เวเลนลองดูดิเวลับเวเลนครับเวเลนเก็บหนึ่งสองเวเลนไปอีกทีเรียบร้อยครับตายไปเลยสี่ตัว double kill ของเวเลสครับผม โอ้ triple kill ครับตายหมู่ครับตายสี่สยองขวัญครับผม โอ้โหโอ้แล้วตรงนี้ครับแรดก็เก็บไปได้อีกหนึ่งตัวครับโอ้สำหรับกองสี่เมื่อกี้เป็นหนึ่งตัวสำหรับแรดอีกสามตัวสำหรับซินเดอเรลล่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะแลกไปแค่แลกไปถึงสองตัวแต่คุ้มค่าจริงๆฮะ เอาเลยฮะ ไม่ธรรมดาครับสำหรับเวเลสตัวนี้มันไม่ใช่เลือกมาเล่นๆแล้วจังหวะนี้ฮะโอ้ตรงนี้วิ่งมาก่อนสามตัวเหมือนจะมาเก็บ wave เฉยๆหรือเปล่าครับ SoRRY ฮะตอนนี้เลเวลห้าไปแล้วครับตังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับมีตีมี่ช่วยบูตังอยู่ครับส่วนเวเลสครับไม่จำเป็นต้องมีตีมี่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไปแล้วแล้วก็ได้ Abyssal Dragon เคดัสไปฮะ เดี๋ยว Abyssal Dragon เนี้ย อย่างเอาอีกแล้วครับ creep ตัวเดิมครับเพิ่มเติมคือรอบสองครับพลอยแฟนนำจูตรงนี้ไม่ให้เขาเล่นฟาร์มได้ง่ายๆแน่นอนโป๊กไปครับไทเกอร์ไฟเออร์อ้าวหลุดครับ ไม่ได้ครับ creep หมาตัวนี้ยังหลุดไปก่อนนะโอ้โห poke ไปเรื่อยๆครับนี่มันทีมแห่งการ poke นี่ว่ะโอ้ยอืมแต่คิดว่าไฟโอวิ่งเข้าไปข้างในตรงนี้ระวังครับกบบีระโบโอ้ยต่อยไปก่อนดูเหมือนจะชุบขึ้นมาได้อยู่แล้วทีนี้ซาบิซาบิชันกระโดดเข้าไปแล้วทีมมีพยายามที่จะออกให้ stun stun อยู่แล้วจะมีใครตายหรือเปล่าตรงนี้ ulti เข้ามาเรียบร้อยมี Kirito มาเก็บเป็นวิบวิบวิบอันสุดท้ายเรียบร้อยดูเหมือนจะเก็บไปถึง double kill โอ้เรียบร้อยแล้วก็เป็นเวเลสที่มาเก็บได้อยู่พยายามที่จะออกไปโอ้เรียบร้อยครับห้าต่อห้าไปแล้วครับเสียไปถึงสามตัวทีมสีแดงครับบาปห้าของเรา โอ้ทำได้ดีเหลือเกินนะสำหรับวิปครับวิ่งมาเก็บได้ครับ Kirito ครับ โอ้มาเติมสวยครับเข้าไปลึกเกินไปหน่อยครับสำหรับทีมบาปห้าที่เข้าไปลึกเกินไปนิดเดียวนี่เปลี่ยนเกมเลยนะเนี่ย โอ้ตอนแรก ตอนแรกได้เปรียบอย่างสุดๆตอนนี้กลายเป็นทุกอย่างกลับมาเสมอกันโอ้กลายเป็นว่าดูเหมือนจะลำบากกว่าเดิมด้วยแล้วตอนนี้พลอยแฟนนำจูดูเหมือนจะยืนไม่อยู่ครับ damage มันแรงจริงๆครับสอง carry ตัวนี้เลเวลเจ็ดเข้าไปแล้ว SoRRY โอ้บีงโบสวยจริงครับสำหรับเคนนักสำรวจฮะ โอ้ได้ต่อยไปก่อนนะ ห้าต่อห้าการเงินนี่นำอยู่ประมาณสี่ร้อยครับด้วยพลังของตีมี่ passive ของเขาฮะ โอ้จะได้บินหรือเปล่ามานะครับเรียบร้อยโอ้ยังไม่เรียบร้อยพลอยแฟนนำจูยังเอาตัวรอดไม่ได้แล้วพยายามที่จะช่วยเพื่อนโอ้ยังช่วยเพื่อนไปได้กดบีโฟตรงนี้ SoRRY มาตายแต่ยังไม่ตายดีแต่ยังฟื้นขึ้นมาพยายามที่จะฆ่าซินเดอเรลล่าและเรียบร้อย shutdown เก็บไปได้อ้าวแล้ว SoRRY ก็ตายลงไปโอ้ยตรงนี้ถ่ายเข้ามาข้างในวิวก็ตายเหมือนกันเรียบร้อยครับแตกไปอีกฮะ โอ้เสียไปสองตัวครับสำหรับทีม โอ้ได้ shutdown ไปด้วยฮะแฟนเขาแล้วเป็นห่วงเสียไปสองตัวครับเป็น carry ล้วนๆด้วยนะที่เสียไปฮะ รีบกดชุบขึ้นมาฟาร์มใหม่เลยครับ SoRRY ฮะ ไม่ได้ครับป่านี่จะเงินช้าไปไม่ได้จริงๆฮะ โอ้ตรงนี้ยังไม่ไม่ค่อยได้ดู offlane เท่าไหร่ครับดูเหมือนจะไม่ค่อยมีการบวกกันเท่าเลนล่างเท่าไหร่แล้วแต่ว่าตรงนี้ดูเหมือนจะได้งัดขึ้นมาอืมยังยีเทลิเอตออกไปได้ครับไม่รับซีซีใดๆทั้งสิ้น ดามง damage อะไรก็ไม่รับครับเขาบอกว่าจะโดน nerf แต่ไม่โดนสักทีอาจจะต้อง flicker ออกไปก่อนหรือเปล่าพลอยแฟนนำจูฮะ โอ้ป้อมตัวนี้เหลือแค่เหลือแค่ประมาณเจ็ดร้อยเท่านั้นครับโอ้มาสอง carry สี่ตัวอย่างนี้ดูเหมือนจะไม่ไม่มีปัญหาครับในการเก็บป้อมล่างไปได้ก่อนครับเรียบร้อยครับป้อมแรกตกเป็นของทีมสีแดงเอ้ยทีมสีน้ำเงินนะ แฟนเขาเราเป็นห่วงครับโอ้จะเอามังกรด้วยฮะเอพิโซดากอนเคดัสตัวนี้คนที่ได้ไปเอาดูเหมือนจะไม่รู้เอาเหมือนเป็นทีมสีแดงที่เก็บไปได้ตรงนี้พยายามที่จะบินมากดบีโบไปก่อนแล้วคนที่ตายแต่ยังไม่ตายดีแต่ว่าจะฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าไม่เอาไม่ฟื้นครับตายจริงอันนี้ตายจริงครับเรียบร้อยบีโบมันไม่ชุบขึ้นมาแล้วตรงนี้มานะกำลังร้องไห้จะโดนเกี่ยวหรือเปล่าไม่โดนครับตายไปถึงสองตัวโอ้จะเข้าไปเทคคอไฟเออร์เทคคอไฟเออร์แล้วก็ยิงสนก็เชื่ออีกทีนึงเรียบร้อยฮะสวยงามครับอาจิวกันไม่ธรรมดาจริงครับ โอ้เก็บไปได้ถึงสามตัวครับ fight นี้ถึงแม้จะเสียป้อมแต่เขาสามารถเก็บไปได้ถึงสามแรกไปแค่สองตัวตรงนี้ซินเดอเรลล่าพยายามที่จะพยายามเอาป้อมไม่ได้เอาป้อมคืนได้ได้หมีไทเทคไฟเออร์ยิงอยู่ครับ แต่ต้องถอยมาก่อนครับมันเข้าไปไม่ได้ลึกกว่านี้โอ้โหตรงนี้เจ็บครับสวัสดีเราชื่อซานนะ หวดกันหนึ่งหนึ่งมันจะสู้กับฟอร์เรนไม่ได้แน่นอนนะสำหรับจังหวะนี้ โอ้ยเลือดนี่ โอ้ลำบากครับ ต้องรอดูครับว่าลิกเตอร์จัดการยังไงสำหรับการเอ่อเคลียร์ wave offlane แล้วไปเตะอ้าวโดดตรงนี้มาไม่โดนเจเนเฟอร์ดูเอจะใช้เลยหรือเปล่าฮะเอาใช้เข้าไปแล้วเจเนเฟอร์ดูเอเข้าไปถึงในป้อมตรงนี้โอ้โหก็กด sprint หนีออกมาก่อนครับ รู้จักกูไหมครับโอ้โหเกือบเลยฮะเกือบได้รู้จักเลยครับ แต่ยังไม่รู้จักนะตอนนี้ยังไม่รู้ครับว่าคือใครครับ เสีย sprint เสีย ulti ฮะเสียเลือดไปครึ่งหลอดนะครับอ้าวเลยครับอ้าวเลยครับป่าตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วครับเขาจะมีซานสลับเลนหรือเปล่าฮะ โอเคฮะ มีพยายามขึ้นมากันตรงนี้อยู่นะครับไหลขึ้นมาถึงห้าตัวกันเลยทีเดียวลองมาดูนี้ฮะจะเก็บ Spirit Sentinel กันหรือเปล่าฮะจะมีการ fight กันตรงนี้ไหมฮะโอ้ยอาจิวฮะอาจิวอยู่คนเดียวต้องระวังนะครับ เดินห้าเลยครับสำหรับทีมห้าบาทครับไม่ยอมเหมือนกันนะโอ้จะเสียป้อมกลางหรือเปล่าไม่ยอมง่ายๆครับเข้ามาถึงห้าตัวแล้วตรงนี้มีการ fight ห้าต่อสามครับตรงนี้กด submission เข้ามาแล้วตรงนี้พยายามที่จะเจนเจนแมนดูเอลเข้าไปแต่ตายไปก่อนครับ damage ของ SoRRY มันแรงจริงๆพยายามที่จะบินเอาโดนคนเดียวคือโดนเวเลสโดนเวเลสตรงนี้จะเข้าไป โอ้นวลเหลือเกินแล้วตรงนี้เวเลสยังรอดไปเป็นออสลอจะไปได้ดูอาจิวครับแล้วเวเลสยังรอดอยู่ฮะโอ้ MANAกำลังร้องไห้ตรงนี้จะแอบอยู่มันพยายามที่จะตรงนี้ตรงนี้อาจิวครับอาจิวเรียบร้อยตายไปก่อนครับแฟนบอลลอยแฟนนำจูพยายามที่จะเข้าไปแต่ก็ไม่รอดครับโดนเก็บไปได้หมดเลยฮะ โอ้ตายไปถึงสองสามตัวเลยทีเดียวฮะไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่าครับเนี่ย เอาแล้วจะเคลียร์ยังไงกับเวเลสจะเสียป้อมเลยหรือเปล่าว่าเวเลสเวนอมเข้าไปก่อนตรงนี้กระตุกจิตกระชากใจตรงนี้เรียบร้อยเก็บมาได้สวยงามจริงก็ซินเดอเรลล่าครับกันป้อมได้แถมได้หนึ่ง kill ด้วยฮะ เยี่ยมฮะ โอ้ตอนนี้คืออุณหภูมิในร่างกายผมร้อนจริงๆคุณต้อง flicker ออกมาก่อนนะอาจิวฮะโอ้เกือบโดนจับครับโดนจับนี่แน่นอนนะรับประกันความไม่รอดแน่นอนนะโอ้ยขอป้อมอย่างนี้เลยแล้วกันครับ SoRRY ฮะ
Tower has been destroyed.
นี่คือพลังของซิลิก้าครับ ถ้าเกมนำนี่เขาเล่นแบบโอ้เคลียร์ป้อมป้อมนอกป้อมกลางนี่สบายสบายครับ ต้องบอกอย่างนี้จริงๆครับแถมยังมีวิปมาอีกหนึ่งตัวด้วยฮะรอดูครับว่าเขาจะจัดการยังไงฮะ โอ้ตรงนี้ฮะ ดูเหมือนไหลมาสี่ตัวตรงนี้จะเข้าไปเลยหรือเปล่าเข้าไปก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบ submission ต้องออกไปก่อนนะโอ้โหโดนป้อมยิงครับแต่ไม่เป็นไรครับสามารถไล่แล้วก็เอาป้อมนี้ดูทรงแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะครับแน่นอนนะไล่ได้ไปฮะโอเคตีมี่ฮะพุตตี้พุทเข้ามาตรงนี้โอ้ stun ที่สวยงามจริงเรียบร้อยรู้จักกูไม้ตายไปก่อนตรงนี้ซาต้าบินเข้ามาก็สวยจริงโอ้ตอนนี้ไล่ฆ่าเลยครับนี่ยำใหญ่ใส่สารพันเรียบร้อยอาจิวอาจิวคนสุดท้ายไม่ใช่คนสุดท้ายเป็นแล้วคนสุดท้ายก็ตายไปเหมือนกันเสียไปถึงสี่ตัวโอ้ถอยไม่ทันนะ โอ้ได้ป้อมแต่เสียไปสี่อย่างนี้ลำบากแล้วฮะเหลือซินเดอเรลล่าคนเดียวจะจัดการยังไงฮะ บาสเลเอาซัมมิชันของพลอยแฟนนำจูใช้ไปแล้วนะสำหรับการเข้าไปแทงป้อมนะฮะ พอจะไฟหมดแล้วครับไม่มีแล้วฮะโดนเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับต้องบอกอย่างนี้เนื้อเนื้อเน้นเน้น อ้าวแล้วโอ้โหได้ dark แล้วด้วยครับ ได้ dark แล้วด้วยครับ โอ้โหเคลียร์ได้อย่างง่ายดายครับจะขึ้นบ้านกันอย่างนี้เลยหรือเปล่าโอ้โหต่อยไปโดนก่อน SoRRY ครับแต่นี่ขนาดแล้ต่อยนะฮะ carry ดูเหมือนไม่สนโอ้โหอัตติเปิดใส่เลยแล้วกันโอ้อาจิวครับเกือบตายครับโอ้เกือบได้บินครับซาต้า แต่ยังครับยังครับโอ้โหเดรกครับ ยิงป้อมบนฟรีอีสปอร์ตมากครับและแน่นอนดูจากเลือดเดรกแล้วน่าจะไม่มีปัญหาในการเคลียร์ barrack บนตรงนี้โอ้เข้าไปก่อนบาสเลตเอาซับมิชันแล้วตรงนี้เข้าไปนัวข้างในเวเลสพยายามที่จะยื้อชีวิตเอาให้นานที่สุดอย่างน้อยเคลียร์มังกรไปได้ให้ได้โอ้โห บีเองกับโบ save ชีวิตเอาไว้ก่อนแต่ยังไม่มีใครตายฮะคนที่ตายเป็นซินเดอเรลล่านะ โอ้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตรงนี้เกมมันไหลเหลือเกินนะครับตอนนี้ อาจิวครับเงินอยู่ที่ ห้าพันเก้า โอ้ได้บินเข้าไปซาตาโอ้เน้นเน้นเนื้อเนื้อเรียบร้อยครับ damage มันพอที่จะฆ่า carry สักหนึ่งตัวได้อยู่แล้วฮะ ไม่รอดจริงๆครับ โอ้โห หมดนะครับอย่างนี้ หมดครับ เหลืออยู่แค่สามป้อมเลยฮะสำหรับทีม ห้าบาปครับโอ้ได้มังกรไปอีกด้วยครับโอ้ไม่รู้จะ snowball ยังไงเลยครับเนี่ย โอ้โห จะตอนแรกก็นำอยู่ดีๆฮะไม่รู้จะแก้ยังไงฮะดูจำนวนการ kill นี่สิบแปดต่อสิบห้านี่มันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่ว่า โอ้เรามาดูการโบดตรงนี้ก่อนนะต้องดูอาจิวครับจะพยายามเก่งยิงได้เยอะมากแค่ไหนตรงนี้ปลอยแฟนน้ำจูโดน damage เยอะมากจริงๆเหลืออยู่อีกข้อเดียวเกือบจะตายไปตรงนี้พยายามช่วยกันแชร์ชอบช้ำให้เข้าใจให้เข้าใจแล้วตรงนี้พยายามที่จะได้ไปดูเอลหรือเปล่ายังโอ้ยังไม่ได้เข้าไปสู้กับเขาโอ้ตรงนี้เกือบตายครับโอ้โหเดฟิต่อยออกมาก่อน พยายามพยายามที่แทงเข้าไปเออพยายามต่อ damage ให้ได้เยอะที่สุดตรงนี้ไม่ไหวครับตรงนี้เราก็มี carry ถึงสองตัวเข้ามาตรงนี้เออเกือบจะตายห่ากันหมดแล้วเหมือนกันต้องมีโบชุบเข้ามาแต่เหมือนจะไม่ชุบเหมือนจะไม่ชุบหรือเปล่าแต่ว่าขึ้นมาแล้วโอ้ซาต้าพยายามที่จะบินได้อยู่ตรงนี้โอ้โหเดฟิสเข้ามาสวยงามจริงๆได้ต่อยอีกตัวได้เหมือนกันเรียบร้อย shutdown ไปไม่ได้ของแลนครับแต่ตายไปหมดแล้วห้าตัว โอ้เหลือตีมี่คนเดียวจะจบป้อมยังไงครับโอ้จะจบป้อมได้หรือเปล่าครับ ตีมี่ครับตีมี่ครับดู damage ฮะลงมาดูกันครับอีกสิบห้าวิครับพลอยแฟนน้ำจูจะเกิดมาครับแต่ไม่รู้ว่าป้อมตรงนี้จะแตกก่อนหรือเปล่าสิบ เอ้ยหกวิครับซินเดอเรลล่านะหกวิห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โห เกิดไม่ทันจริงๆ โอ้โห พระเจ้าช่วย เสียงไปแล้วแหบแห้ง ตายจริงครับ โอ้ SoRRY ครับ เอ็ม วี พี สิบสองจุดสี่ครับต้องชม โอ้ ตีมี่เหมือนกันนะครับ ดูเขา assist ไปครับ สิบหก assist ตายแค่สองตัวสวยงามมากครับ สิบสองจุดสี่ เอ็ม วี พี ครับเป็นของ SoRRY ครับ triple kill ไปด้วยนะ โอ้ damage สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ ว้าว โอ้โห แต่ดูดู damage ของฝั่งตรงข้ามเหมือนกันซินเดอเรลร่านครับ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โห คือแบบว่า คือเอาจริงๆนะ ทั้งคู่คือคือคือทั้งสองทีมคือเล่นได้ดีมากนะ เอาจริงครับ คือเล่นได้ดีมากครับ แต่ว่าแบบจังหวะเล็กๆน้อยๆครับ จังหวะเล็กๆน้อยๆที่ปูดูดู score kill ครับ ยี่สิบสามต่อสิบเก้า ตอนแรกทีมสีแดงนำด้วยซ้ำนะ เออ ไปไปมาๆครับ กลายเป็นว่าหลังจากที่ หลังจากที่แฟนเขาเราเป็นห่วงตั้งตัวได้ตั้งเกมได้นี่ เขาเริ่มไปกับ carry สองตัวมีซาต้ามาช่วยเพิ่ม damage ไปอีกทีค่อยๆล้อป้อมแรกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกมนำสุดๆ แล้วเขาโถมได้ Dark โถม Drake โถมทุกอย่างจบเกมครับ แน่นอนครับ และเป็นชัยชนะของทีมแฟนเขาเราเป็นห่วงครับ ได้เข้าไปรอรอบชิงก่อนไปคู่แรกโดยชัยชนะ สองต่อศูนย์เกมครับ ยินดีด้วยฮะ